ล็อกช้าช้า ซ้ายหมุนหนึ่งซ้ายห้าสองไปต่อชาหนึ่ง turn เสียบ kick cha cha ถอย turn ขวาขวา แต่หน้ายกแต่ขวาหมุน ล็อก L mambo ซ้ายหนึ่งหมุน ล็อกสลับหน้าบวกสอง survey หมุนหนึ่งล็อก turn บวก cha back turn double curl วอยแต่ขวา mambo เร็ว turn ดี easy ไปกับ easy box วันชอบ cross back วัด single to side baby turn come on สวยชาถอยหนึ่งหมุน survey หมุน ล็อกหนึ่ง turn cha back turn double curl walk back heel and mambo เร็ว turn easy back easy box step box step cross ซ้าย turn ขึ้นขาอย่าเพิ่งพันกัน baby mambo turn allow cha down and turn box สาม low and low เฮ้ยเฮ้ย kick jump speed to hip double one more time hip pivot เสียบนี่ช้าช้าเสียบ heel ก่อนเสียบ heel squat หนึ่งถอยหมุน pony turn low low one more time kick jump speed to hip kick jump speed to hip pivot ขวา เสียบ knee หนึ่งช้าช้าแต่แล้ววาง ถอย pony สองหนึ่งหมุน mambo ดีมากจำได้แม่นบล็อกสี่ไปด้วยกัน เตรียม ท่าแรกบล็อกสี่ครับ เฮ้ยเฮ้ย Come on สี่สาม mambo cha cha mambo สี่สาม mambo cha cha mambo cha mambo ต่อด้วย double mambo cha cha double mambo cha ล็อก four three mambo ทีนี้ เราจะช้าช้าแล้วเป็น mambo cha cha ด้านหลังนะครับ double นะ เตรียม mambo cha cha double mambo cha หมุนล็อก เตรียมสี่สาม mambo เร็วไป ขอสองที mambo cha cha double mambo mambo cha cha double ค่อยหมุนนะ ล็อกรอดีมาก mambo ทำอย่างนี้สองครั้งนะ ค่อยหมุน โอเค เฮ้ยเฮ้ยโยโย่ ต่อด้วยครับ kick cross เฮ้ยเฮ้ย ก้าวดีดเลย เสร็จทัดถอย ให้ leg curl four three kick cross ขึ้น เสร็จทัดถอย เตรียม leg curl ขึ้น 4 3 kick cross step พับถอยหนึ่งก้าวพับหมุน ล็อกล้อ Mambo เอามาบวกกันใหม่เตรียมตัว Mambo cha-cha double mambo ก่อน cha-cha double สองหนึ่งสองหมุนมา kick cross ขึ้น step ถอย พับหมุนหลัง Mambo ซ้ายดี โอเคสี่สามเราจะเร็วขึ้นนะสี่สาม Mambo side กลับขึ้นบน ล็อกล้อ Mambo four three บวก chassé basic เลยจ้าเตรียม Mambo สี่สาม เซ basic Mambo โอเคนะ เตรียม step heel เฮฟเฮฟ เตรียมสี่สาม single heel อีกที Mambo four three heel jump จ้ายกซ้ายล็อกซ้ายหนึ่งหมุน ล็อกล้อ Mambo ทุกท่ามารวมใหม่ four three Mambo cha-cha double สอง cha double สอง cha หนึ่งหมุน kick cross บี step ถอยพับหลัง Mambo side มา chassé หนึ่งล็อกล้อ Mambo โอเค เตรียมตัวสี่และสามเราจะต่อด้วยเลยนะ ระวัง heel jump หนึ่งสองยก ล็อกหนึ่งหมุน ล็อกล้อ Mambo ถ้า เสร็จบวก heel jump เลยนะโอเค ไปต่อสี่สาม Mambo cha-cha double เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยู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 หมุน kick cross ขึ้น พับส้นหนึ่งหมุน Mambo side หนึ่ง chassé บวก heel jump บวก move และ turn ดี Mambo เก่งมากทุกคนครับครับ step ชิดหน้าและหลังท่าสุดท้ายของเรา อีกที่ ชิดขวาชิดซ้ายหมุนขวาขึ้นบนเลยจ้า Mambo ชิดลงหลัง ชิดซ้ายชิดขวาหมุนซ้ายขึ้น Mambo From the top number four two more time ขวาซ้ายสองรอบแล้วรวมกันเลย เตรียม Mambo cha-cha double เฮ้เฮ้ หนึ่งหมุน kick cross ขึ้น step พับถอย พับส้นหมุนโห Mambo side และหนึ่งนิ้วขึ้นดู ยกซ้ายหนึ่งหมุนเตะขาลงหลัง ชิกสองหมุนขึ้นบน Mambo cha-cha ซ้ายเลย double Mambo ช้าช้า double double ชาหนึ่ง turn cross บวก ทับถอยพับส้นหนึ่งหมุน mambo side หนึ่ง chassé heel jump ยกหนึ่งหมุนเตะขาลงหลังคุมสติไว้ก่อนหมุนขึ้นมาดี mambo cha double mambo ไปต่อสองรอบสองรอบหมุนหนึ่ง kick cross เสร็จพับถอยดีๆพับหนึ่งหมุน mambo side ขึ้น chassé heel jump เตะขา kick สองหมุนขวา mambo cha double mambo cha cha และ double mambo หมุน kick cross ขึ้นเสร็จพับถอย พับส้นหนึ่งหมุนลงหลัง mambo side มา chassé ขวาบวก heel jump สอง ยกเข่าหนึ่งหมุน ฉีกขาลงหมุนเตะขาสองดีเดินขึ้น mambo อ่ะ เตรียมตัว หนึ่งสองสามสี่ครับ ทวนก่อนหนึ่งรอบ แล้วไปต่ออีกห้ารอบโอเคนะสู้ไหมไหวไหม ไหวนะ Set up four two good boy two two kick out เฮ้ยเฮ้ย step knee back kick out heel turn ล็อกชัดชา turn ซาซา turn kick cha cha turn cross back single knee one heel turn ล็อกด้วยแก้ว mambo ขวาหมุน ล็อก back สลับหน้า ตีมาซ้าย tap ซ้ายสองซ้ายหนึ่งเตะหน้าแตะหมุนขวา เสียบ knee หลัง เตะขาแต่ขวาหมุน ล็อกย่ำย่ำซ้ายหนึ่งหมุนซาซาสอง cha cha หนึ่ง turn kick cha cha turn cross back single knee one heel turn ล็อกด้วยตัว L one mambo turn two lock จ้า number two สวย turn ล็อก knee turn ชา back turn come on one two สวย walk ถอยแต่หน้า mambo หนึ่งหมุน easy เตะกลับดี easy บวก box box หนึ่งหมุน cross ขวา turn ขวาขึ้นซิงเกิลของที baby mambo turn ให้ลองหน่อยอัลลาวชา turn สวยมากโยโย่ล็อก turn จ้า ชา back turn double leg curl สูง เดินถอยหลัง แต่ขาแล่น mambo ขวา หมุนมา easy สอง easy บวก box step box step and turn cross ซ้าย หมุนซ้าย single two time baby mambo turn หนึ่งอาลาบวก ชาถอย and turn box สาม หัว low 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 kick โดดสลับ kick โดดสลับ hip ดี บวก step knee cha cha ต่อด้วยหนึ่งสองแต่หมุนแม่ที่สองทีหนึ่งหมุน low and low ขอบคุณแม่ ไปต่อ Kick jump speed to hip kick jump speed to hip pivot หนึ่ง step knee ช้าช้าแตะหนึ่งแต่แล้วมา squat ถอย turn toe knee และ turn box สี่ mambo รออะไรนะ box สี่ดี mambo ช้านะดีมากต่อเนื่อง หนึ่งหมุน ต่อ เอามาไปด้วยกันเรารวมท่าแรก โอเค box สี่นะ เราเพิ่งรวมครั้งแรก mambo ชา double เฮ้เฮ้ ยูยู หนึ่งหมุน kick cross step down leg corner and turn mambo side chassé heel jump knee and lock turn step kick turn back kick to up and turn mambo cha mambo cha double mambo cha turn kick cross cha step up down leg corner turn mambo side chassé I heel jump knee and step kick turn back two kick and turn mambo รอโอเคไปชอบเก็บ one two three kick tap turn มือแล้วนะ kick up turn ล็อกชาหนึ่งหมุน ชาชา ชาหนึ่ง turn kick ชา turn cross back single knee หนึ่งหมุนล็อก two L ขวาหมุน ล็อกสองที เก็บไป two side turn kick tap turn step knee kick tap turn ล็อกชา turn ซาร่าเฮชา turn kick down and turn cross back single knee heel turn lock and mam turn lock two time number two survey knee lock and turn ชา back turn double leg curl move back heel and double left turn easy two box step box step turn cross turn single to side baby turn allow ชา down and turn survey left knee left turn ชาชา back turn double leg curl หมุนแต่ หมุน easy easy block one more time cut back turn single to side baby turn allow ชา down box สาม box สามลอยลู Kick jump speed to hip kick jump speed.
To hip pivot step knee cha cha step heel step heel squat turn pony turn low and low one more kick jump speed to hip kick jump speed to hip pivot step knee cha cha step heel step heel squat turn pony turn number four mambo cha double mambo cha cha double double turn kick up step down corner and turn mambo side chassé step heel ดีหนึ่งหมุน step kick หลังดีมากเฮ้ย mambo cha cha double mambo cha หนึ่ง double สอง cha และ turn kick off step down นี่ corner turn mambo side chassé heel jump knee and lock turn step kick two kick turn number one four four time เร็วเร็ว kick สู้สู้ step knee back kick tap turn lock cha ลีซาซา cha and turn sub kick cha cha turn cross back and single knee heel turn lock back L one mambo turn lock and lock by two side เสียงมาแล้ว kick cha turn step knee kick tap turn lock cha cha ลีซาซา cha one turn kick cha down turn cross single knee U turn lock L and mambo turn lock and lock survey ลี lock leg turn cha back turn double leg curl walk down heel and mambo turn easy ไปกับดี easy โดดปั๊บ box step turn front back ขวา swing turn ขึ้น single to side baby ชูชู allow cha down and turn survey ด้านซ้าย หมุนหนึ่งล็อกหนึ่งหมุน cha สองที turn หนึ่ง double leg curl เดินลง แต่หมุน easy ไปกับ easy box cross back ลี swing ลียุยหมุน allow cha turn low and low ฮึฮึฮึ kick speed to hip kick turn speed to hip left step knee cha cha step heel step heel and squat ลี pony turn low and low เฮ้เฮ้เฮ้ kick change step two kick jump step two pivot step knee cha cha แต่ระวังถอย pony turn mambo cha cha double สอง cha cha double cha หมุน kick cross good job วัยรุ่นถ้าตาถอยงอส้นหนึ่งหมุน mambo side หนึ่ง chassé ซ้าย ผู้เจ้า เฮ้เฮ้ step kick กันแม่ two kick and turn mambo cha double mambo and cha double mambo cha turn come on come on สวยพัด partner turn mambo side chassé heel jump knee and lock turn step kick turn แม่ two kick up three more time เก็บไว้สู้สู้หนึ่ง kick tap หลัง หมุน step knee kick tap turn lock cha turn sa sa cha turn kick cha down turn cross back single knee heel turn lock L เฮ้เฮ้ขวาหมุน ล็อกสอง เทปมา two two kick tap หนึ่งหมุน step knee kick tap turn lock cha ลีซาซาเฮ้ cha turn kick cha down turn cross back single knee heel หนึ่ง turn lock back L เฮ้เฮ้เฮ้ lock back สลับหน้าดีสอง survey เอวหน่อย ล็อกซ้ายหมุนคูมาไปเรื่อยช้าช้าสองหายใจลึกๆ double เร็วเดินลงแต่หน้า mambo เร็ว หมุนดี easy สอง easy box step box step turn cross บ้าลี single เฮ้เฮ้ turn turn allow จ้าชา turn survey left ลี turn lock turn ชาแตกแตก come on สวยแต่หน้า mambo หนึ่งหมุน easy สองสองหนึ่ง block block หนึ่งบล็อกหนึ่งหมุน single two side baby turn allow cha down and turn number สี่ hip สองเตะโดด pivot step knee cha cha heel หนึ่ง step heel turn pony turn low low เฮ้เฮ้ ลุกลุกพื้นที่ผมไม่พอยูยูยู สปีชอ ฮิวฮิว แตะแล้ววางถอยหนึ่งที่สองหมุน ทั้งหมดช้าช้า ต่อต่ออีกสอง หมุนหนึ่ง kick cross ถอยถอยหนึ่งไป chassé heel jump หนึ่ง หนึ่งหมุนกลับ kick หลังสองตีหมุนขึ้นมาชัดชาบวกไปก่อนไปก่อนชัดชา โยโย่ ฮึบสวย corner หมุนดีใส่หนึ่งมา chassé คนกันนี่ ยกล็อกหมุนมา single knee heel turn ล็อกเอว เฮ้ยเฮ้ยหมุนหนึ่ง ล็อกสอง kick one ใส่ turn kick ทับอันหนึ่งหมุน step knee kick tap turn ล็อกชา ลีซาซา ชามัน turn kick down turn cut back ล็อกเอว mambo turn ล็อก two สเว ล็อก turn ชา back turn double curl walk down tap หนึ่ง mambo หมุน easy easy block ความหวังของหมู่บ้านให้ลอกหน่อยเร็ว พี่ไว้มา two หมุน อาลาว ด้านหลังฮึบด้านหน้าสู้สู้หนึ่งสองหมุน ล็อกหนึ่งหมุนชาสอง turn double curl walk ถอยแต่หน้า mambo หมุนบวก easy สอง อีกทีต่อ สี่บล็อกหมุน mambo สี่สาม เซเว่ หมุน ล็อก turn ชา back double curl walk ถอยแต่หนึ่ง mambo หนึ่งหมุน easy block step come on cut back ดี turn single side บีฮึบ ต่อ ต่อ ขึ้น